สวัสดีครับ วันนี้มาดูต้นฝรั่งขี้นกนะครับ ต้นฝรั่งขี้นกแต่เราเอายอดฝรั่งกิมจูมาต่อนะครับ อ่าตอนในมีคลิปตอนที่ต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแปะคลิป ตอนที่ต่อยอดไว้ข้างบนนะครับ ลองไปคลิกดู นะนี่คือผล ประมาณหนึ่งปีนะครับ ประมาณหนึ่งปีก็ได้ได้รับประทานแล้วครับ แล้วก็ออกมาสวยด้วยนะครับ เนี่ยรอยต่อก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยเราเอายอดฝรั่งกิมจูมาทาบตรงนี้ นั้นกิ่งนั้นก็ตรงนั้น อ่ากิ่งนี้ก็ตรงนี้มีรอยต่อ เนี่ยเป็นรอยต่ออยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า ผ่านไปหนึ่งปี ก็ได้รับประทานผลแล้วครับ เนี่ย มัน วิธีนี้ทำให้ฝรั่งเรา มันหารากมันหากินเก่งนะครับเพราะว่ารากของฝรั่งขี้นกเนี่ยเขาเก่งมากนะครับตายยาก น้ำท่วมก็ไม่ตาย แห้งแล้งก็ไม่ตายนะครับ แต่ถ้าฝรั่งกิมจูล้วนๆที่เราเอาตัด ตอนแล้วก็มา ตอนกิ่งแล้วก็มาปลูกอะน้ำท่วมก็ตาย แห้งแล้งหน่อยก็ตายแล้ว นะ แต่ถ้าแบบนี้นะครับทนมาก นะ ตรงนี้จริงๆแล้วถ้าหน้าแล้งก็คือน้ำ เลยเข่าตลอดเกือบทั้งปีนะครับ แต่ปรากฏว่าฝรั่งถ้าเราปลูกด้วย ต้นที่เป็นฝรั่ง ขี้นกแบบนี้นะครับไม่ตายครับ แถมยังเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะครับถ้าถ้าน้ำท่วม อันนี้ก็คือเป็นผล ลองต่อดู ลองเอาเอายอดฝรั่งกิมจูมาต่อดูปรากฏว่าใช้ได้นะครับนี่เนี่ยผลก็สวย อันนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับ ไม่ได้ฉีดยาฉีด พ่นน้ำส้มควันไม้แล้วก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยมูลไส้เดือน อ่า มันก็ได้รับประทานนะครับรสชาติอร่อยด้วยนะครับ รสชาติอร่อย กรอบหวาน อ่า เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีฝรั่งกิมฝรั่งขี้นกขึ้นที่บ้านนะครับ อันนี้คือฝรั่งขี้นก ขึ้นเต็มเลยครับ อ่า อันนี้เนี่ยจะจะลอง เสียบยอดใหม่แล้ว เนี่ยเสียบยอด พอดีมันมีกิ่งเล็กๆขึ้นมาตรงโคน แล้วก็ยอดฝรั่งกิมจูมาต่อนะครับเนี่ยติดแล้วครับนี่ มันกำลังจะแตกใบแล้ว ไม่รู้มองเห็นปะ เนี่ยมันแตกใบแล้วนะครับต้องรออีกนิดนึง พอมันแตกใบมาปุ๊บเราก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดเอาต้นใหญ่ทิ้งเลย แล้วเอาต้นเล็กนี้ไว้มันก็จะกลายเป็นฝรั่งกิมจูรสชาติดีให้เรานะครับ อ่านี่อันนี้ก็คือ เอาเคล็ดลับ วิธี แปลงฝรั่งขี้นกให้กลายเป็นฝรั่งรสชาติอร่อยไว้รับประทานนะครับให้ผมให้ดู อันนี้คือรสนี่ฝรั่งขี้นกนะครับ นี่มันออกผลแล้ว เนี่ยผมพยายามจะมาทาบกิ่ง ตามโคนต้น ถ้ามันติดก็ตัด ต้นทิ้งนะครับ อ่าลองมาหลายต้นปรากฏว่าได้ได้ผลนะครับ เนี่ยตรงนี้อีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้เพิ่งเพิ่งทำ ออกแค่ลูกเดียว อันนี้ก็คือรุ่น ฝรั่งขี้นกนะครับ จริงๆแล้วมันรุ่นเดียวกันกับ ต้นโน้นนะครับในฝรั่งขี้นกต้นโน้นโตแล้ว แต่ถ้าเราตัด ต่ออย่างเงี้ยมันก็ไม่โตนะครับ เนี่ยลูกเขาก็สวยนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมต่อตรงนี้ กิ่งนี้ก็ต่ออยู่ตรงนั้น ที่มันออกยอดมาอย่างนี้ก็คือเป็นฝรั่งขี้นกนะครับต้องคอยเอาทิ้งนะครับนะ โอเค อันนี้ก็ เอาเคล็ดลับดีๆในการปลูกฝรั่งนะครับ แปลงฝรั่งขี้นกให้เป็นฝรั่งอร่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ